ครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่ขณะนี้ลุงก็เตรียม
มันต้องหมุนให้ได้ได้ให้เขาคอยเขาคอยหมุนบ่ได้เลย
ทำสระใหม่นะครับเอฟ ซีทุกทุกท่านเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
มือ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 
subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
แอดไทยแอดไทยเออเจ้าต้องหมุน
ตั้งขาใส่ก่อน
เออเจ้าต้องหมุน
ขาตั้งใส่ก่อน
ตั้งขาตั้งขาขาขาฉากขาฉากบอบอ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนกันเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
เออนั่นแหละ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาอยู่ด้วยกัน
เออ ตั้งตรง ตั้งตรงเออ
อย่าเพิ่งใส่ตัวขาวเลยไหมมันใส่ไม่ได้อย่างนี้
นะครับผมนี่นะครับ
เดี๋ยว
นี่มันต้องไล่ไป
ไล่ไล่ไปครับ
อ๋อ
อืม เอาเอาตัวนี้ออกเออนั่นแหละเอา
หนังภาพยนตร์
อ๋อเพิ่นไล่มาทีละอย่าง
อย่าอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งสวม
ครับ
หันมาอีกพี่เอา
นะครับ ลุงก็เตรียมสระอยู่นะครับตอนนี้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน
ต่อไปเลยครับ
อันนี้มันดีไซน์สลับว่าอะไรเลย
ใส่ไปทีละนิดหน่อยละ
ใส่สีขาเป็นสี เดี๋ยว แต่มันคือ รูปมันอยู่นี่
โอ้ยเอาเอาท่อนั่นมาสั่นเอาท่อนั่นมาสลับท่อสลับท่อ
มันมีเอมีบีเด้อ
เออ สลับท่อสลับท่อเอาเอาสลับนี่เอาเอาท่อนี่มาไว้พี่เพราะว่าอัน สลับมันสิอยู่คนละหม่อง
นี่นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่
เออ แมนเสื้อผมนี่ เอานี่เอาท่อนี่ไป
เรียนมา
มันมันมันสิอยู่หูมันสิอยู่สินะแล้วบัดนี้มันสิมาเข้ากับคางนี้พอดีนะเออคางนี้พอดี
อยู่คางหูอยู่คางอ๋อมันรับคาง อ่า
มันจะรับคาง อย่างเนาะป้ายกสร้าง
โอ้ ป้า
ห่วย
อืม
สร้างถล่มเมืองบ่เคยเห็นบ่
ป้ายกสร้าง
สร้างถล่มเมือง
แม่นแท้ สิซิดให้มาบัดนี้เจ้า ให้ไม่ข่อยอีกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชิดเดี๋ยว
ก็ก็ข้างนอกมาเลิ่งนะพูดข้างกำแพงเบิด
นี่เห็นบ่อันนี้มันก็จะได้รับพอดี
โอ้
ข้างกำแพง
เอาใส่ขาพี่ชัยขาล่างขาล่าง
พี่ชัยขาพี่ชัยขา
อันยาเนี่ยคนนี้เขามาเสื้อใหม่
โอ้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 หนีบหนีบ
ถ่ายก่อนเว้ยไรต่อคนนั้นก็เลยลงอาบแล้วเว้ย
บ้า
หนึ่งสองสามสี่
ถอดเสื้อถอดเสื้อได้ปะเนี่ย
เอาคลิป ยาซีเอาคลิปถ่ายไว้เลยไปต่อคนนั้นก็อาบเบิด
ถอดเสื้อได้ปะเนี่ย
ถอดได้เบิดกันแล้ว
ติดเรือ
ใส่ผ้าเข้ามาเด้อลง
ถอดเสื้อได้อยู่ดิ
ว่า
ว่าแต่จะถอดกางเกง
แมน
ใส่บ็อกเซอร์
ตอนลูกเสือถอดเสือมนุษย์ไทยยังบ่เหลืองเลย
เออ
ว่า
เว้ยลุงบนถอดเสื้อแล้วได้มาท้ายลงบนติดเหลืองเธอดิ
เดี๋ยวจะให้ใส่ผ้าเข้ามาทุกคนเด้อตอนลงเด้อ บ่ให้ใส่กางเกงเด้อ ให้เน็บเจียวให้มันดีๆ
ไอ้ขี่โผล่เลยมา
เอาอันนี้
ต้องกามความ
อันนี้มันจะได้อยู่ลุง มันหัวสลับไง สอดกันไหมล่ะ
เบิ่งก่อนเบิ่ง
ได้อยู่ครับ
เล็งมือตัวก่อน
เนี่ย
หูมันน่ะ
เอาอันนี้เข้าไป
เข็มเข้าได้เลยเราเปอร์เซ็นต์เนาะเฮาเข็มเฮาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอดกันลุงสอดกัน
โอ้โหจะโหอะไร นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
พี่ขาพี่ขา
เอฟซีทุกๆท่าน
พี่ขาหัวมันไม่มีค่ะ
ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ขาดำอ่ะ
เอาสลับได้ไอ
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักนะครับผม
เอาหูสลับเออ
สลับบ่
เอาหูสลับไงเดี๋ยวหูตรง
โอ้ยกูมีดำเนี่ย
ขาพี่ขาไปไหนล่ะพี่ขาเอาเอาขานี้ก่อนนะพี่
เอานี่ก่อน
เดี๋ยวกัน
สลักมันแต่อีกคน
อืม
อยู่หลังพี่
โอ้อ่างใหญ่ไง
ตั้งขึ้นนะไหม
เอ้ตรงกลางนี่
รูมันตรงไหมรูมันตรงแขนไหม
ตรงอยู่กันนะ
เออโอเคเอา เอาแขนมันออกมานี่ แขนโอ้ย
อืมครับผมขอบคุณมากนะครับ
หยิบตั้งเลย
ทุกๆท่านนะครับนี่นะครับผมก็
ปลอมให้ปลอมนะ
นั่นแหละ ยังยังยังมาแล้วยังมาแล้ว
แต่ แต่เอง ตัวใหญ่นี่แหละตัวตัวขวาเนี่ยมันอยู่
ละ
บอกอยู่
โอ้นี่ดิ
นี่ครับมาดูลุง
เฮ้ยตาพ่น เอาเปิดประตูให้กันแน่ขึ้นไปประตูห้อง
ที่สลักผมจะตัวเนี่ย
พี่พี่พี่ เริ่มคล่องไว้เริ่มคล่องเริ่มเร็วแล้ว
เริ่มเห็นเป็นเด้
มันสิบ่ฮอดเวลา
เนี่ย
พี่ขาค่ำพี่ขาค่ำ
ดึงเนี่ย
รุดบ่ลุง
เพราะว่าอยู่เป็นสติที่เล่นนี้เออหนีท่าน
เฮ็ด เอากุญแจให้สวนลุงนี่นะ
จอบมันถือกระสุนบ่บ่ถือสลาก
อันนั้นมันเข้าง่ายกว่านี้พี่
บ่ครับ บ่บ่ติ
กดมันกับเข่าแล้วนะกดลงกดลง
เฮ้ยต้องทำเลยนะ
กดปุ๊บรับปั๊บ
รวดเร็วทันใจ
ไว้นี่แหล้วมองนี่แหล้วอ่าลุงที่อาบน้ำโซ่ครับพี่น้อง
ขอบคุณนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับผม นะครับ ก็มาดูลุงเขา
แอซิดน้ำละว่าจะลุ่งนะ
เตรียมงานกันนะครับผม
พอกันสิลงทั้งสุดนี่แหล้ว
ตัวนี้บ่แม่นแต่นี่มันอีกตัวหนึงบ่
สุดที่พี่สกินนี่แหล้ว
ที่สอง
ไปข้าง
ใส่หัวมุมตัวนี้
มาสลับกันใช่ไหม
แม่น
รูตรงนี้
ไอ้แม่ ไอ้แม่นี่แม่บอกว่าเอาจุกมาให้ข่อยแน่ นี่เด้เจ้านี่ก็ได้ยืนเฝ้าจุกอยู่ก็ได้
นุ่นฮัก คนยืนบอก
ต้นหักบ่ยืนเฝ้า
ต้นฮักแดนกระจายเมื่อคืนนะ
อืมครับ
จัดหนักต้นฮักจัดหนัก
เดี๋ยว
สลักไหม
ขอบคุณนะครับ นี่นะครับ ผม เอฟ ซี มาดูกันเลยนะครับ อ่า ลุงก็กำลังต่อสระอยู่นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะนี่นะครับ เตรียมตัวจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่แวะเวียนมาอยู่ด้วยกันนะครับผม
ฮักจับ
อืม